คุณผู้ชมคะเห็นรถม้าแบบนี้แล้วทำให้นึกย้อนไปถึงเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะคะที่เรายังอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานมากมายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้านับมาสมัยนี้เนี่ยถือว่าคนละเรื่องหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวเพราะพลังงานสมัยนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากถึงขั้นที่จำเป็นจะต้องมีการปฏิรูปกันอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สะท้อนกลไกตลาดโลกนะคะวันนี้เราลองไปติดตามกันบ้างค่ะว่าประชาชนชาวอีสานเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องราวพลังงานยังไงกันบ้างค่ะ
ในช่วงเวลา 1-2 เดือนผ่านมานี้ ราคาน้ำมันโลกเริ่มกลับมาเป็นขาลงอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนได้จากราคาที่ร่วงลงต่ำกว่า 85 ถึง 90 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลทั้งสองตลาด ทั้งที่ตลาดนิวยอร์กและตลาดลอนดอน ซึ่งนับเป็นการลดลงมาปิดที่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2553 รวมถึงราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสมีการปรับลดลงอย่างมากเช่นกัน สาเหตุหลักมาจากสำนักงานพลังงานสากล IEA รายงานว่า อุปสงค์น้ำมันโลกจะปรับตัวลดลง โดยลดลง 250,000 บาร์เรลต่อวันในปี 2557 และ 90,000 บาร์เรลต่อวันในปี 2558 ทำให้ความต้องการน้ำมันของกลุ่มโอเปกน่าจะลดลงถึง 200,000 บาร์เรลต่อวันทั้ง 2 ปี รวมทั้งอุปทานน้ำมันที่สูงขึ้น โดยล่าสุดโอเปกยังคงปริมาณการผลิตไว้เท่าเดิม โดยเชื่อว่าราคาน้ำมันดิบจะลดลงในช่วงสั้นๆเท่านั้น ประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นในรอบ 4 ปี สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐ EIA คาดการณ์ว่าการผลิตเชลออยล์ของสหรัฐจะเพิ่มขึ้นอีก 106,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็จะยังคงกดดันราคาน้ำมันให้ต่ำลงไปอีก
ครับสาเหตุหลักที่ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศไทยแพงเป็นบางชนิดนะครับไม่ได้แพงทุกชนิดอันนั้นก็มาจากโครงสร้างราคาของเราที่มีการเก็บภาษีสัมปทานมิตรค่อนข้างสูงแล้วก็มีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันด้วยนะครับ
อีกทั้งทางด้านเศรษฐกิจโลกที่ยังคงซบเซาโดยเฉพาะฝั่งยุโรปและจีน เห็นได้จากประเทศผู้นำเศรษฐกิจอย่างเยอรมนี มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจไม่ดีนัก ดัชนีชี้วัดความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในเดือนพฤศจิกายนของกลุ่มสหภาพยุโรปอยู่ที่ระดับ 4.1 ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อน 10.1 จุด ทั้งนี้การปรับตัวลดลงของดัชนีดังกล่าวเกิดจากความหวั่นวิตกต่อเศรษฐกิจในสหภาพยุโรปที่อยู่ในภาวะชะลอตัว ในช่วงน้ำมันขาลงจึงอาจไม่ใช่ช่วงเวลาของการโอดครวญเรื่องราคาน้ำมันที่แพงสูงลิ่วเหมือนในอดีต ซึ่งทำให้การใช้ชีวิตของคนใช้รถใช้ถนนสมัยนั้นลำบากพอสมควร แต่กระนั้นเมื่อจะลองสุ่มสอบถามว่าในช่วงพลังงานราคาสูง เราท่านรู้ถึงสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เป็นมากน้อยแค่ไหน กลับมีไม่ถึงครึ่งที่จะตอบได้ถึงที่มาที่ไป อีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เผยผลสำรวจเรื่องการรับรู้และความคิดเห็นประเด็นพลังงานของคนอีสาน โดยการสำรวจนี้ได้รับการเปิดเผยจากดร.สุทิน เวียนวิวัฒน์ หัวหน้าโครงการอีสานโพล ว่าจัดทำเพื่อสำรวจความคิดเห็นและการรับรู้ของคนอีสานเกี่ยวกับประเด็นพลังงานในช่วงต้นเดือนตุลาคม 2557 จากกลุ่มตัวอย่าง 1,076 ราย ในเขตพื้นที่ภาคอีสาน 20 จังหวัด เมื่อสอบถามความเห็นของกลุ่มตัวอย่างชาวอีสานว่าสาเหตุหลักๆที่ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในไทยแพงคืออะไร ในความเข้าใจของท่าน พบว่าอันดับ 1 ร้อยละ 44.9 เข้าใจว่าเป็นการผูกขาดธุรกิจน้ำมัน รองลงมาร้อยละ 35.6 เข้าใจว่าเป็นภาษีและกองทุนน้ำมัน และร้อยละ 19.5 เข้าใจว่าเป็นไปตามราคาตลาดโลก
นโยบายรัฐบาลเนี่ยมีการเก็บเงิน ภาษีสัมปทานมิตรมีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันในน้ำมันบางชนิดเนี่ยถึง 40% ของราคาขายปลีกนะครับแล้วก็ ในแก๊สโซฮอลเนี่ยมีการเก็บเงินภาษีสัมปทานมิตรแล้วก็เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ยประมาณ 30-33% ของราคาขายปลีกมันก็เลยทำให้น้ำมันแก๊สโซฮอลกับน้ำมันเบนซินเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าเราเนี่ยเก็บภาษีสัมปทานมิตรกับเงินเข้ากองทุนน้ำมันสำหรับน้ำมันดีเซลเนี่ยค่อนข้างถูก เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันดีเซลบ้านเราเนี่ยก็เลยถูกกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศ ราคาน้ำมันดีเซลเราเนี่ยแพงกว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเพียงแค่2ประเทศเอง ก็คือแพงกว่ามาเลเซียกับแพงกว่าบรูไนแต่ว่าไม่เคยได้รับการกล่าวถึงนะครับไปพูดถึงแต่น้ำมันเบนซิน95ซึ่งน้ำมันเบนซิน95เนี่ยมีคนใช้อยู่เพียงแค่หยิบมือเดียว นะครับเราขายน้ำมันเบนซิน95เนี่ยเพียงแค่นะครับ 1.5 ล้านลิตรต่อวันแต่เราใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยวันละ60ล้านลิตรเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่มันทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดว่าน้ำมันบ้านเราเนี่ยราคาแพง
เมื่อสอบถามถึงกรณีที่มีข่าวว่าภาคอีสานอาจมีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมหาศาลครอบคลุมพื้นที่ครึ่งหนึ่งของภาคอีสานนั้นท่านเห็นอย่างไร กลุ่มตัวอย่างเกินครึ่งหรือร้อยละ 55.4 เชื่อว่ามีไม่มากขนาดนั้น รองลงมาคือร้อยละ 24.1 เชื่อว่ามีมากจริง และอีกร้อยละ 20.5% ไม่แน่ใจกับข่าวดังกล่าว
คือจริงๆแล้วเนี่ยอีสานเนี่ยได้มีการสำรวจแหล่งปิโตรเลียมเนี่ยมาเป็นเวลา 40 ปีแล้วนะครับสำรวจมา 20 ครั้ง 40 ปีเนี่ยเราพบแต่ก๊าซธรรมชาติ เราไม่ได้พบน้ำมันเลยนะครับแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเนี่ยพบเพียงแค่ 2 แหล่งก็คือที่น้ำพองกับที่ภูฮ่อมนอกนั้นเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการสำรวจ ซึ่งยังไม่พบแหล่งน้ำมันเลยนะครับ และที่บอกว่ามีเยอะมีอะไรต่ออะไรนี่นะครับมันก็เกิดจากการคาดคะเนทั้งสิ้นยังไม่ได้มีการสำรวจอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปพูดว่าแหล่งอีสานมีเยอะมีมากมายมีทุกที่มีอะไรมากมายเนี่ยมันก็เป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นถ้ายังไม่ได้ขุดเจาะยังไม่ได้สำรวจเนี่ยจะไปบอกว่ามีเนี่ยมันพูดไม่ได้นะครับเพราะในเชิงวิชาการไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ด้านความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยมีการจัดการผลประโยชน์จากทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นอย่างไรพบว่าอันดับหนึ่งกลุ่มตัวอย่างร้อยละ 59.4 เห็นว่ารัฐและเอกชนได้ประโยชน์พอๆกันรองลงมาร้อยละ 26.4 เห็นว่ารัฐได้ประโยชน์สุทธิมากกว่าเอกชนและอีกร้อยละ 14.2 เห็นว่าเอกชนได้ผลประโยชน์สุทธิมากกว่ารัฐ
ผมคิดว่าเราก็ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่นะครับเพราะว่าจากการที่เราสำรวจมา 40 ปีเปิดสัมปทานไป 20 รอบเนี่ยเราพบน้ำมันดิบประมาณ 145,000 บาร์เรลต่อวัน แล้วก็มีคอนเดนเซตหรือ ที่เรียกว่าน้ำมันดิบเหลวเนี่ยนะครับอีกประมาณ 90,000 บาร์เรลต่อวันรวมทั้งน้ำมันดิบกับรวมกับคอนเดนเซตเนี่ยมันก็ตก 200,000 กว่าบาร์เรลต่อวัน เราก็ได้เอาขึ้นมาใช้เต็มที่ใช่ไหมเรามีความต้องการเนี่ย 800,000 เราผลิตได้ 200,000 แต่เราส่งออกแค่หมื่นกว่างั้นส่วนที่เราส่งออกนี่มันน้อยมาก แล้วเหตุผลที่เราต้องส่งออกเนี่ยก็เพราะว่าไอ้น้ำมันดิบหมื่นกว่าบาร์เรลที่เราต้องส่งออกเนี่ยมันเป็นน้ำมันดิบที่มันมีคุณภาพไม่เหมาะกับโรงกลั่น นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการน้ำมันดิบที่กลั่นแล้วได้ ดีเซลเยอะแต่น้ำมันดิบที่เราส่งออกเนี่ยมันเป็นน้ำมันดิบที่กลั่นแล้วได้เบนซินเยอะใช่ไหมครับเราส่งออกไปขายมันได้ราคาดีกว่าเราก็เลยส่งออกไปขายให้ได้ราคาดีแล้วเราก็ไปนำเข้าน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางซึ่งมันกลั่นแล้วมันได้ดีเซลตรงตามความต้องการใช้ของประเทศอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติทุกประเทศเขาก็ทำกันอย่างนี้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราผลิตได้ประมาณ 3,800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันแต่เรามีความต้องการใช้ประมาณ 4,300 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนั้นเราผลิตได้ไม่พอใช้ส่วนหนึ่งเราก็ต้องนำเข้าจากพม่านะครับงั้นปริมาณการใช้เนี่ยปริมาณการผลิตได้เนี่ยมันประมาณ 80% ของความต้องการอีก 20% เรานำเข้าจากพม่างั้นถ้าถามว่าการที่เราผลิตก๊าซธรรมชาติหรือผลิตน้ำมันดิบในประเทศเนี่ยเราได้ใช้ประโยชน์มันเต็มที่ไหมเราก็ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่นะครับไอ้ที่ส่งออกนี่น้อยมากนิดเดียวเท่านั้นเองและเป็นการส่งออกเพื่อให้ได้ราคาดีแล้วก็ไปนำเข้าน้ำมันดิบที่คุณภาพตรงตามความต้องการเรามานะครับ
เมื่อถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการส่งคืนท่อก๊าซของปตท.ให้กับรัฐที่ผ่านมาเป็นธรรมหรือไม่ พบว่าอันดับหนึ่งกลุ่มตัวอย่างร้อยละ 43.2 ไม่แน่ใจเกี่ยวกับการส่งคืนท่อก๊าซของปตท.รองลงมาร้อยละ 28.0 ยังไม่ทราบเรื่อง ร้อยละ 12.6 เห็นว่าเป็นธรรมเหมาะสมกับทุกฝ่ายแล้วร้อยละ 10.1 เห็นว่าไม่เป็นธรรมเพราะภาครัฐยังไม่ได้ท่อก๊าซคืนในส่วนที่วางใต้ทะเล และอีกร้อยละ 6.2 เห็นว่าไม่เป็นธรรมเพราะปตท.เสียประโยชน์ที่ควรได้
นะครับในเมื่อสองฝ่ายมีความคิดเห็น ไม่ตรงกันไม่สอดคล้องกันเนี่ยมันก็จะต้องหาข้อยุติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับการหาข้อยุติก็คือว่าถ้าภาคประชาชนเห็นว่า ทางกระทรวงการคลัง ในฐานะที่เป็นผู้รักษาผลประโยชน์ของรัฐเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของรัฐประชาชนก็ชอบที่จะไปร้องต่อปปช.ให้ดำเนิน การกับทางด้านของเจ้าหน้าที่รัฐจะเป็นการ ไปร้องต่อปปช.ให้ สอบสวนกระทรวงการคลังสอบสวนคณะรัฐมนตรีสอบสวนปตท.หรือกระทรวงพลังงานหรือเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีหน้าที่กรมธนารักษ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกล่าวโทษบุคคลเหล่านี้ว่าไม่ได้ดำเนินการรักษาผลประโยชน์ของรัฐนะครับก็ควรจะดำเนินการตามวิธีการเหล่านั้นนะครับ
ข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างนี้มีความเชื่อมั่นในการพยากรณ์ร้อยละ 99 และคลาดเคลื่อนได้บวกลบร้อยละ 4 ประกอบด้วยเพศหญิงร้อยละ 50.8 เพศชายร้อยละ 49.2 ส่วนใหญ่อายุ 36-45 ปีร้อยละ 32.6 รองลงมาอายุ 26-35 ปีร้อยละ 27.2 อายุ 46-55 ปีร้อยละ 26.1 อายุ 18-25 ปีร้อยละ 6.6 อายุ 56-60 ปีร้อยละ 4.0 และอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปร้อยละ 3.4
นั่นก็เป็นซุ้มเสียงส่วนหนึ่งของคนอีสานนะคะที่มีการทำแล้วก็วิเคราะห์วิจัยกันออกมาโดยทีมงานที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองค่ะเอาไว้มีโอกาสนะคะเราจะนำในเรื่องราวของพลังงานที่น่ารู้มานำเสนอให้ได้ติดตามกันอีกแน่นอนค่ะ